เอานี่เป่าเอาแบบเพลงเศร้าๆโศกๆมันจะได้ตาย
อ๋อได้
เออเอานั่งแอคนั่งแอคดีๆนั่งนี่นั่งนี่เออ
เราพูดกันดีๆก็น่าจะรู้เรื่องกลับไปอยู่กับฉันเถอะนะ
พี่ไม่กลับ
กลับเถอะ
ยังไงพี่ก็ไม่กลับ
นี่ ดูฉันดิดูสภาพฉันสวยไหมสวยไหมสวย แกเนี่ยยังหน้าด้าน หน้าด้านมากๆเลยนี่คงไล่แกไม่รู้กี่รอบเป่าปีไล่แล้วก็ไม่กลับ อีอ้วน นี่ดูสภาพตัวเองแหมอ้วนอย่างกับหมีควาย นี่รู้ไหมว่าพี่ไปเขาไม่มีทางกลับไปหาแกหรอกเพราะว่าพี่ไปเขาหลงเสน่ห์ฉันเขาชอบแบบขาวนี่เรียวเพียวเซ็กซี่ เพราะฉะนั้นเขาไม่ชอบคนอ้วนอย่างแกตอนนี้เขาหลงลีลาเพราะว่าฉันเนี่ยลีลาแบบว่าเด็กนะ
อย่านะถ้าพี่ไม่กลับแกนะตัวนี้แกจะโดนกินตบเพื่อน มาไปมาทุกคน ผีเสื้อในเมื่อคุยกันดีๆไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวจะต้องอกแตกตายหูแตกตายกันแบบนี้
ไม่พี่ไม่ทำอย่างนี้กับฉันหรอก
เตรียมตัว
ลงไปลงไป
ไป มาดูพวกเรา
ตายยังนะ
แม่ผีเสื้อ
ไม่ไหวจริงเลย
แม่ผีเสื้อ นี่ ตายแล้ว
เปล่าเปล่าเปล่า
ทำไมพี่ทำแบบนี้กับฉัน เจ้าต้องตายซะเถอะแม่ผีเสื้อ
นี่สิ
คราวนี้ไม่รอดแน่ๆอาจารย์
ดูให้แน่ก่อนดูให้แน่ก่อนนะดูให้แน่ก่อน
เออ พ่อ เมียจ๋า
ตายไปเนาะ
เฮ้ยเป็นไงบ้างเฮ้ยอาจารย์เขาตายแล้ว
เอาเอาเป่าเป่าเป่า เอาอีกแล้ว ร้องเพลงก่อน
แม่ผีเสื้อ เฮ้ย อาจารย์เขาตายแล้ว โอ้ยตายยากนักเหรออยาก ตายเลย
แม่
ตายจะซะ
เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร และแล้วแม่ผีเสื้อสมุทร ก็ตายด้วยปีพระอภัย แต่ว่าในหนังสือมันตายเพราะว่าโดนเป่าปี่นะไม่ใช่โดนปี่แทงนะ เออแต่ยังไงก็ตายด้วยปี่พระอภัยไหมล่ะ เวรเป็นหน้าที่ของยาม ไม่ใช่ยามอยู่เวรจะบ้าแล้ว เอาละทุกคนในเมื่อแม่ผีเสื้อสมุทรก็ตายไปแล้วอ่ะ นี่ก็บ่ายแล้วนี่ อ่ะ แล่แม่ผีเสื้อแบ่งกันกินเถอะ
เราไม่ข้าวเราไม่มีตัก